การทำบุญกับภิกูที่ทุศินผู้เจ้าบอกทานนั้นไม่มีผลใหญ่ไม่มีอนิสงส์ใหญ่เกิดเป็นเทวดาก็ไม่ได้อาลยกคลก็ไม่ได้นะชนเราได้คบหาสมาคมกับพิกูเหล่านั้นนะย่อมเจ็บเนื้อเจ็บตัวเปรียบเหมือนผ้าเปลือกปอนะสีก็ไม่งามราคาก็ถูกนุ่มห่มเข้าก็เจ็บเนื้อเจ็บตัวผู้เจ้าเปรียบภิกุที่ทุสินเหมือนกับผ้าเปลือกปอแม้จะบวชใหม่แม้จะเป็นมชิมาภูมิหรือเทระภูมิก็เป็น ผู้ที่ไม่งามนะพระศาสดาตรัสบอกให้คารวาทํำยังไงอย่าสนับสนุนหน้าที่โยมคือไม่สนับสนุนพิขุกุงโกสัมพีขัดแย้งกับพู้เจ้าชาวเมืองโกสัมพีไม่ใสบ่บาตรไม่กราบไหว้ไม่สนับสนุนทั้งสิน้นพิคุจะเปลี่ยนพฤติกรรมแต่ตราบใดที่โยมสนับสนุนโดยที่ท่านยังทําผิดอยู่ท่านจะไม่เปลี่ยนพฤติกรรมการทาผิดจะดํารงอยู่ และเมื่อการทำผิดดำรงอยู่พระองค์เปรียบเหมือนนาข้าวหรือไายอ้อยที่มีเพลียลงจะไม่เจริญงอกงามศาสนาจะอายุสั้นลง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 เท่ากับว่าการกระทำของโยมเป็นตัวเล่งปฏิยาให้ศาสนาอายุสั้นลงนะกลายเป็นสิ่งที่เรากระทำอน,นิสงส์งได้น้อยแต่ผลกระทบมีมากอ <c oughs> งค์จึงจัดนี้อยู่ในปฐมธรรมให้ทานแก่บุคคลผู้ควรให้ลุกลับทำอัญชลีกรรมสามีจิกรรมแก่บุคคลผู้สมควร ต้องดูบุคคลผู้สมควรผู้เหมาะสม